ความอิจฉาริษยา ไม่ได้ช่วยเหลือ ชีวิตใคร ไม่ว่าผู้นั้นที่กำลังอิจฉาบุคคลอื่น หรือบุคคลที่กำลังถูกอิจฉา ไม่ได้ส่งเสริมไม่ได้เกื้อกูล ไม่ได้แบ่งปันไม่ได้ ทำให้ที่ตรงนั้นเติมเต็มแต่ตรงกันข้าม กลับทำให้ ทุกคน ไม่มีความสุข และทำให้การพัฒนา อาจจะมีอุปสรรค จากความอิจฉา โดยเราอาจจะซ่อน อาวุธอยู่ก็ได้ หรือซ่อน ความริษยาอยู่เพื่อไม่ประสงค์ให้ใครดีกว่าตน แต่นั่นคือการขัดขวางความเจริญถ้าเราทำงานร่วมกัน โปรเจกต์นี้มีปัญหาแน่นอนและทำให้งบประมาณช้าหรือว่าใช้จ่ายยิ่งขึ้น